เอาละเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันทางบก
ไปเลย
อันนี้มันเป็นแบบว่ารถประจำทางบนเกาะเสม็ดนะฮะคุณผู้ชมครับก็นั่งไปถนนหนทางมันจะขรุขระหน่อยแต่ผมว่าสนุกเพราะนี่คือชีวิตจริงเวลาคนมาเที่ยวเสม็ดเนี่ยเขาก็ต้องเจอแบบนี้ฮะเราจะไปกับอีซูซุครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับดีเจเพชรจ้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อลายเสือลายเสือ เนี่ยมันมีในเมืองไทยแบบนี้ครับคุณผู้ชมมัน ปกติเวลาคุณมาเสม็ดคุณเคยมานั่งรถสองแถวอย่างนี้ไหม
ไม่เคยธรรมดาจะนั่งฮอคุณพ่อมาครับ
ฮอของคุณพ่อนี่คือฮออะไรครับ
เฮลิคอปเตอร์ครับ
บ้านแกดิเขาเรียก เฮลิคอปเตอร์
ผมกำลังพาคุณผู้ชมมุ่งไปที่ น้อยหน่า
ครับ
แล้วก็จะเห็นวิถีชีวิตของความเป็นเสม็ดจริงๆ
นี่คือชุมชนพื้นบ้านชาวบ้านจริงๆนะครับ
ใช่ นี่ถึงแล้วเป้าหมายของผมครับเสม็ดคลับ เนี่ยเราหลาล้ามาเรื่อยๆก็มาถึงอ่าวน้อยหนา
ครับพี่
ตรงนี้เป็นน้อยหนาหมดเลยยาวไปนู่นเลยนะฮะ
ดูไงก็เป็นทะเลพี่ดูไงเป็นน้อยหนาพี่
ไอ้บ้าชื่อเขา
อ๋อ
ตรงนี้
ชื่ออ่าวไม่ใช่ชื่อเขา
ชื่ออ่าวอ๋อ ตรงนี้มันจะเป็นแบบความสงบอีกฝั่งของเกาะเสม็ดนะอยู่ที่เราเลือกว่าเราอยากจะเลือกพักผ่อนแบบไหน
ครับ
ครับ
ถ้าอยากพักผ่อนแบบสบายๆแบบมากับครอบครัว
ครับ
น้อยหนาก็เป็นคำตอบเหมือนกันเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวที่นี่
ครับ
กินที่เสม็ดคลับ นี่มื้อนี้ฮะคุณผู้ชมครับเรามากินในบรรยากาศแบบไฮโซแบบนี้เลยฮะนี่คือเสม็ดคลับครับในเครือของเสม็ดรีสอร์ทครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ที่อ่าวน้อยหนาเนี่ยมันจะเงียบๆฮะ
ครับ
เหมาะกับการรับประทานอาหารและดูทะเลดูวิวของเสม็ดเนี้ยทะเลน้ำใสๆมีความสุขมากเดี๋ยวผมให้ข้อมูลนิดนึงฮะ
ครับ โอ้โหถ้ามีข้อมูลนี่น้องครับขอมะม่วงมาด้วยกินด้วยกันเลยอร่อย
นั่นข้าวมูลครับพี่
โอ้โหเล่นอย่างนี้น้องครับพี่ขอซอสมะเขือเทศนะครับ
เอามาทำอะไรครับ
อ๋อไม่ต้องครับเดี๋ยวผมทำให้ครับนี่ครับพี่ นี่ครับ
อันนั้นซ้อนมะเขือเทศครับ
ที่นี่บรรยากาศมันจะสบายๆแบบนี้ฮะจะมีชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับที่มาเอ้าเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า
ทานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ทานตรงนี้แหละฮะ
อ๋อ อันนี้นี่สามัญชนกินไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ราชนิกูลของยุโรปกินได้เท่านั้น
คืออะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดไงครับ
แต่รสนิยมคุณดีนะผมชอบ
อะไรครับ
ไอเนี่ยฮะ
ผ้าปูโต๊ะแกไปพันคอทำไม
คุณคิดเป็นผ้าปูโต๊ะเหรอครับ
ทำไมครับ
คุณไม่รู้เรื่องเหรอเรื่องแฟชั่นเนี่ยนะครับมันเป็นผ้าแฟชั่นนะครับใช่
แฟชั่นอะไรครับ
แฟชั่นไอแลนด์ครับ
อากาศร้อนตับจะแตกอยู่แล้วพันผ้าพันคออีก
เอาเดี๋ยวบอกอาหารก่อนนี่คือก๋วยเตี๋ยวหลอดครับและนี่คือตัวที่ ดังที่สุดครับฝรั่งจะสั่งเยอะที่สุดนั่นคือยำส้มโอแล้วก็จะเป็นนี่ฮะทูน่าเทอร์เนอร์ครับ
คนนี้นี่นักร้องดังจากเกาะอังกฤษเลยนะครับ
โอ้โหอเมริกาครับอเมริกาครับ
เอคอน
นั่นเบคอนครับ
เบคอนโอ้แล้วยังมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นมีนี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลเดี๋ยวต้องลองหน่อย
โอ้โห
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมากครับอร่อยมาก ขอผมลองชิมอาหารจานอื่นกันแล้วกันนะครับ
โอ้มีปัญหาครับ
ครับ คือถ้าเกิดมาที่นี่คือจานนี้นี่อร่อยสุดเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะกินจริงๆนะเดี๋ยวจะชิมให้ฟังว่าอร่อย ยำส้มโอครับคุณผู้ชมครับ ฝรั่งชอบ
รสชาติเป็นไงครับ ครับ
ยังไงครับ
ผู้ชนะอยู่ในมือของผมเอง
สนับสนุนโดยเพื่อนสัมพันธภาพตัดกันไม่ขาดอาชา ลีลาวดีฮอลิเดย์โทร 026640022 ลิปตันไอซ์ทีเลมอนความสดชื่นที่แตกต่าง